อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมมหาราชิกา ยักขปันตา พัทภูริโต เวสสะ ภุสะ พุทธัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dad for Family Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่พักสงฆ์ปู่ฤาษีสืบสายธรรมของหลวงพ่อสมนึก ตั้งอยู่ที่บ้านช่องลมหมู่สิบ ตำบลบางบุตร อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองครับ ซึ่งเป็นที่ปฏิบัติธรรม ตั้งอยู่บริเวณเนินเขานะครับ วิวทิวทัศน์สวยงามมากมายเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นะครับขอพาเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับมาร่วมพิธีเบิกเนตรองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณกันวันนี้ รวมระดับครูบาอาจารย์เกจิชื่อดังอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง วันนี้นะครับป้าอีฟรู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจที่ได้เห็นบารมีของเกจิอาจารย์ทุกท่านเลยนะครับ ขอกราบนมัสการและเคารพไว้ณที่นี้ด้วยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ขออนุญาตพาทุกท่านนะครับ ชมบรรยากาศนะครับของวันดี อากาศดี ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ มีฝนโปรยปลายบ้างนะครับ เรามาชมบารมีขององค์พ่อท้าวเวสสุวรรณพร้อมๆกันนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราต้องถอดออก
ก็ได้เข้าสู่ลำดับพิธีการแล้วนะครับครับในความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิพัฒยาภรณ์นะครับเจ้าคณะอำเภอบ้านค่าย
ตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุทิตังสุขโนสุปทังกินังมโนกัมมังปณิเตเตปทังกินาปทังกินานิกาตวานลปัน
เมตตาจากพระเดชพระคุณนะครับหลวงพ่อรัตน์นะครับจุดเทียนบาทน้ำมนต์นะวันนี้ถือนี้นะทุกท่านพนมมือนะฮะหลวงพ่อรัตน์กำลังจุดเทียนบาทน้ำมนต์นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ นะครับพร้อมกับคณะศิษยานุศิษย์นะครับ เป็นประธานดับเทียนชัยยะมงคลนะครับ ปู่ฤาษี นะเมื่อ อ่ะ ใครอยากจะร่วมบุญกับทางวัดนะจ๊ะผลไม้ยี่สิบบาทนะร่วมบุญได้เลยนะรายได้ร่วมทำบุญนะเขาว่าเครื่องบวงสรวงเทพเทวดานี่เป็นสิริมงคลยิ่ง
บาทนะครับ แล้วก็ไม่ประสงค์ออกนามอีก สามพัน บาทนะครับ อันนี้ได้ให้กับมือ สมภารเจ้าอาวาสไปแล้วนะครับ
ก็ถือว่านะ
อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์เคาะกระดิ่งด้วยนะเว้ย
อ่านะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ